สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านช้างครับ เฮ้ สุขาดีมีความสุขต้องมีห้าสอ หนึ่งสะสาง สองสะดวก สามรักษาความสะอาด สี่สุขลักษณะ ห้าสร้างนิสัย
สุขาดี
มีความสุข เย้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านช้างครับ ขอขอบคุณค่ะ เย้